อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับอันอะไรนะเบลดัมเออเบลดัม นะครับ kill ไปสาม kill ไปสี่ตายสอง assist สิบสี่ครับ กับดาวที่หนึ่งครับหนทางสู่ rank Con นะ ตอนนี้ก็ กลับมาเล่น อาร์ วี นะครับ เลเวลสามสิบ เล่นไปห้าพันกว่าเกมนะ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ บอลดัมนะครับ ตอนนี้ Commander สองดาวนะ
เสียงของผู้วายชน
หนทางเราอีก ยีกาวไกลครับก็จะขึ้น Con เนาะ กดไปครับ ผมก็จะกดส่วนใหญ่จะกดเลนกลางก็โซโล่นะ เล่นโซโล่กดเลนกลางกับ carry ไปนะครับ ถ้า ถามว่าไม่ไม่เล่นป่า นะครับ ป่าก็เล่นนะ แต่ว่า ป่ามันเหนื่อย ถ้าเล่นโซโล่หลายๆเกมเนี่ยเล่นป่ายาวๆเหนื่อยครับ อ่ะ มา เล่นแบบ โซโล่ให้ดูนะครับสำหรับ sniper หนุ่มนะครับ เอลสุของเรานะ
มันยังไม่ถูก
ก็จะไม่ได้เป็นคลิปเต็มยาวนะ เพราะว่าผมจะเป็นคลิปที่ ไต่ rank นะครับ เล่นบางตัวเนาะแล้วก็ไต่ rank ไปถึง rank Con นะครับ นี่ก็ เป็น carry ที่ห้าวนะ เดินขึ้นไปโลมิ่งเลย นะครับโลมิ่งเองเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ มีตัวละคร ไลออนนะ แล้วก็มีอินูพาวาร์ป จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ยิงไปเรื่อยครับ ผมก็ ซูมได้ reload ยิงซูมยิงซูมยิง เนาะก็จะตัดซูมซูมยิงยิงมาให้ดูนะ ยิงโดนมั่ง ยิงไม่โดนมั่งก็ ไปเรื่อยครับ assist ผมสี่อะไรเห็นไหม ศูนย์ศูนย์สี่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยลาดได้บ้างลาดไม่ได้บ้างก็ ไปเรื่อยเพราะเราโซโล่เนาะ อืม ตอนนี้กระสุนผมก็ reload เหลืออีกสามเม็ดยังไม่ได้ใช้นะ มาแล้ว เธอมาแต่ใดครับ เธอโผล่มาจากโอเค จังหวะนี้ หวั่นไหวเลย แว้นออกมาจากซอยไหนไม่รู้ครับ รามอินทราหรือเปล่า ยิงไปครับ อีหนูพาวาร์ป ยิงไปเรื่อยนะครับ เกมก็ค่อนข้างดูเดือดเนาะก็ อยู่ที่ว่าเราจะเจอทีมดีไม่ดี ทีมดีไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่า ตำแหน่งเลยนะ อยู่ที่ skill play ของคนคนนั้นด้วย ถ้าคนที่เล่นได้ชำนาญฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งนะ อืมผมว่าโหดเลยนะครับก็ยิงไปเรื่อยครับเนี่ย ยิงไปเรื่อยครับ จังหวะไหนลาดได้ลาดครับ อืม ไกลๆนะไม่ไม่ต้องซูมนะ เกมนี้ผมซูมค่อนข้างบ่อยนะหนึ่งศูนย์เจ็ดละ assist ไปเจ็ดแล้วครับ ยิงโดนมั่งไม่โดนมั่งก็ ไปเรื่อยครับ อืม คิดคิดและแค้นนะครับ อืม ยิงโดนมั่ง ยิงไม่โดนมั่งครับ จังหวะนี้ นะครับ เรียกเข้า dark ครับ นัวเนียกันอยู่ เอลโซดึงมายิงไม่โดนครับ ไปโดนตัวหลัง โดนหรือเปล่ามองไม่ทันนะ ไลออน โดนไหมหม้อทอด หม้อทอดสองลิตรครับตอนนี้ นี่ ยิงไม่โดนนะ ว่าไปหมดแล้วครับเอนโซพาควงนะ มาอีกแล้วครับ เธอโผล่มาโอ้โหเพลงต้องมานะครับ ยิงได้ยิงครับ ให้พวกเวนตะไลเนี่ย นะครับจีนหน้าครับ พวกที่แบบขับขี่ไม่ปลอดภัยนะฮะ แว้นมาจาก ไหนไม่รู้โผล่มาจากซอยนะ ไม่รู้ซ้ายขวานะ อย่างคำพระที่ว่าครับ ใจสั่งมาครับ โอ้ไม่ใช่ อือหือไม่โดนนะ จังหวะนี้ซูมครับ ซูมได้ซูมดีครับ เอาจนหมดนะ เรามีเมดเป็นหลวงพ่อจินน่าครับ หลวงพ่อจินน่าก็แผ่เมตตาให้ญาติโยมครับ อมิตรพุทธนะ มาอีกแล้วครับ ถ้าใส่เสียงเพลงได้โดยที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นี่ ผมจะใส่แล้วนะครับ จังหวะนี้ ยังโอมต้องมาครับ โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับ ตอนนี้ผมสองศูนย์สิบสองนะครับ เล่นยังไง เล่น carry ยังไง assist สิบสอง ซูมโดนมั่งไม่โดนมั่งที่เหลือเพื่อนเก็บตกครับ กระไมเก็บตกนะ ก็ เล่นไปเรื่อยครับ ไลออนเกิล ยังไงไลออน หืม จังหวะนี้เหงานะ ถ้าคนเล่นเก่งๆไลออนนะ เขาจะชอบพกอาร์ติคอฟไปน้ำแข็งเมื่อกี้ กดทีเหงาอะยืนมองหน้ากันอะทำอะไรไม่ได้ มาอีกแล้วครับ ยังโอม ยังโอมมาอีกแล้ว ซูมได้ซูมดีครับ ซูมได้ซูมดี สองพันหนึ่ง ชี้ไปเบาๆ ซูมได้ซูมดี สองพันสาม ชี้ไปเบาๆครับ ซูมไปเรื่อยครับ หิวภาวะ ตอนนี้เราก็ยังครบถ้วนครับ ลงไปที่เลนล่างนะ ตอนนี้รอ Dark เกิดสิบแปดวิครับ เขาก็เต็มสูบเหมือนกันนะครับ ยิงได้ยิงครับพันแปดครับ ยิงได้ยิงสองพันหนึ่งหรือสองพันหกไม่เห็นครับ มองไม่ทัน ยิงได้ยิงอีกพันเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ ไม่รู้เราผมยิงอย่างเดียวครับ กระสุนต้องโหลดต้องไม่มีโหลดนะถึงจะไม่ยิงนะ เราก็วาง skill หนึ่งไว้ก่อนที่เลนกลางนะครับ
ยังไม่ถูกทางแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างก็
อืม วันนี้กดกด rank กันก็ โซโล่ครับ มาอีกแล้วครับ ยังโอมผม ยังโอม ยังโอมผมมาอีกแล้วครับโผล่มาจากไหนไม่รู้อีกแล้วครับ เหมือนจะแค้นครับ คิดๆแล้วแค้น เอลสูก็ เล่นไป เรื่อยครับ อือหือ ว่าวไปทีครับ อีกหนึ่งดอกให้แก้ตัว สองพันสามครับ ยิงยิงไปครับ ขู่ไง มีโอกาสยิงได้ยิงครับ เดี๋ยว มาครับ รวมตัวกันที่ Dark Slayer Lane ครับ เลือด สามพันสอง ครับ last shot ได้ครับ ปล่อยบนครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทำไมต้องปล่อยบนครับ ไม่มีเหตุผลครับ ปล่อยตามสถานการณ์เนาะ เพราะเราอยู่กลางกับล่างนะ ก็ปล่อยบนไปนะครับ ให้ creep เข้า ช่วงวันนี้จะซื้ออะไรครับ Broken Spear ยิงไปเม็ดนี้ สองพันห้าร้อย ครับ เราไปอีกยิงไปอีก ยิงไปอีก สองพันสี่ร้อย ช็อตนี้ยิงลมครับ มาอีกแล้วครับ ยังโอม ยังโอมใจเย็นนี่ลูก จังหวะนี้ เข้าปงเข้าป่าเข้าดงครับ ชแวบหนึ่ง step moonwalk เข้ามา ไม่หมอทอดครับ เรียบร้อยครับ ไปเกิดเลย จังหวะนี้โดนถาโถมครับ เราแตกไปสองแล้วหลวงพ่อจินน่ายังไง เอลสูจัดให้ โอเค เอลโซบอกยังไหวยังไหว สี่สองสิบสามครับ สกอร์ carry นะ assist ไปสิบสามตัวท้วนนะครับ คิดว่าน่าจะ assist พอๆกับ roam เลย Dark Slayer Lane ครับ ป่าเรา last shot ได้มา จังหวะนี้ ซูมยังไงโดนไม่โดนยิงไม่ยิง ยังกดเล็งอยู่ โอ้ย ไม่ถึงครับ โอ้โหจังหวะนี้ไม่ถึงจริงๆครับ
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้น
สามเม็ดมันต้องปล่อยของมันยังไง
เรื่องศีรษะเข้าใจ
ยังไงจ๊ะแปบไม่โดนครับ อีกตั้งหนึ่ง โดนด้วย เจ็บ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  คิดเท่าไหร่ไม่บอกนะครับ ในการเล่นในสูตรที่ซูมเพลินซูมมันซูมทั้งวัน มาจ้าครับ
นิ่งเอาไว้ก่อน
มาจ้ายังไงไลออน ตูบสองพันสี่
อ่อนโยน
ตูบอีกเท่าไหร่ไม่เห็น ยังโอมมาเอื้อ จังหวะนี้ครับ เพื่อนเราเยอะแล้วเราเก็บไปสองครับชัยชนะของเรากำลังมาถึงแล้วครับ carry เขายังไงไลออนเกิล หลวงพ่อสวดอภิธรรม หลวงพ่อยังไงหลวงพ่อหลวงพ่อบอกไม่เป็นไรโยม เอาดาวก่อนเอาดาวก่อน เก็บมาอีกหนึ่งดาวครับ สำหรับ เกมนี้นะ เดี๋ยวดูเกมถัดไปนะฮะ และตอนนี้คุณอยู่ในเมืองกอตแฮม ผมโจ๊กเกอร์ มาแบบมาสค์ไรเดอร์นะโจ๊กเกอร์เวอร์ชันใหม่ เราประดุงความยุติธรรมเราจะล้มวัวเทศกาลล้มวัวของเมืองกอตแฮมเออแล้วผมก็โดนวัวตบ เจอกันครับ ไอ้วัวน้อย แล้วตอนนี้แบ็กแมนไม่อยู่ ฉะนั้นค่ำคืนนี้ ดวงดาวน่าจะเป็นของเราแล้วล่ะ อืมสวัสดีบอร์เรนบัฟเฟตต์เขาไม่ใช่อันนั้นผิดเรื่อง สวัสดีทุกท่านและคุณอยู่กับผมโจ๊กเกอร์ นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันโจ๊กเกอร์เสียงหล่อเป็นยังไงล่ะ อ๋อผมโจ๊กเกอร์เองนะฮะ แล้วลิงยังไงลิงมายังไงมาจากป่าไหนนะครับ ฉันคือโจ๊กเกอร์ที่เสียงหล่อที่สุดใน multiverse นี้ เฮ้อ โกโจสรุทักทายกันเล็กน้อยนะฮะเดอะสติ๊กเกอร์ นะครับเดินมาที่เลนกลางนะครับตอนนี้ก็ ถาโถมครับเกมไวครับเจ็ดนาทียี่สิบเอ็ดวินาทีครับผมก็กด solo level solo rank กันมาอีกครั้งนะครับ random team นะครับเราเล่นตำแหน่งเราให้ดีที่สุดนะครับก็มาเป็นตำแหน่ง carry นะครับ กับบทบาทโจ๊กเกอร์นะจ๊ะ ในทีมมีใครมั่งครับตอนนี้ในทีมมีโอ้โหมาจ้านะครับมาจ้าเนี่ย ถ้าทีมเราไม่เล่นนะควรจะแบน นะครับทีมผมมีมาจ้ามีนาครอสนะครับ อ่ามีตัวม่วง <laughs> ตัวม่วงเมด จำชื่อไม่ได้นะ อ่าแล้วก็มีแกล็กนะครับ ก็โดนไปหนึ่งตัวครับผมสามสามแปดนะครับ assist ก็เยอะมาสองเกมติดๆแล้วนะครับเพราะว่าลาดไม่ทัน นะครับ ฝั่งตรงข้ามครับมีใครบ้างครับมีเอ่อวัวน้อยตัวโล่นะครับมี เอ่อมีเมด ชื่อตัวอะไรวะผมลืมไง ลืมครับนึกไม่ออก carry ก็เป็นอะไรนะ วิววิวอะลาวิวนะครับ อืมแล้วก็มีตัวย้อนกลับเวลานาฬิกาของฉัน นะครับ ชื่ออะไรครับลืมจริงเนี่ย สักครู่นะ ลืมจริงๆลอเลี้ยวเออ น้องลอเลี้ยวของเรานะครับมาที่เลนกลางดันเข้ามาลอเลี้ยวยังไงตุ๊บตับตุ๊บตับนี่ครับไปอีกหนึ่งดาวครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันเกมต่อไป กับตำแหน่ง วาย โอ Carry ครับ อาจจะขึ้นคอมหนึ่งแล้วนะครับมาอีกหนึ่งเม็ดครับ แล้วก็ เอ็ม วี พี เขานะไม่ใช่ผมนะครับ ก็ตอนนี้จะขึ้นคอมหนึ่งครับ ตัดมา คอมหนึ่งสี่ดาวครับ กดกันแบบ รัวๆครับ
May the light shine upon
อ่าคอมหนึ่งสี่ดาวผมเล่นอะไรนะโอเมนโอเมนเทชันนะ กับเม็ดสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับชนะมาอีกหนึ่งเม็ด นะครับ ชนะมาอีกหนึ่งเม็ดครับ เอ็ม วี พี หรือเปล่ากับตำแหน่งซิลป่าครับเม็ดสุดท้ายครับเพื่อน จะขึ้น rank Con แล้วครับ เลยอย่างที่บอกกับ rank Con สมัยนี้มันก็เหมือน rank คอมสมัยก่อนครับ เพราะมันมีทั้ง Conqueror Supreme Glorious อะไรไม่รู้มันเยอะหมดอะนะครับ การขึ้น rank Con ปัจจุบันถือว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วผมก็ตูบครับ Con หนึ่งดาวมาแล้วครับ Victory ก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง นะครับแต่ก็ชนะบ่อยหน่อย ผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เออตอนนี้ก็เอาเวลาว่างมาเล่น Conqueror ครับ หนึ่งดาวครับแล้วติดตามตอนต่อไป นะครับว่าผมจะขึ้น เอ่อ Con ยี่สิบดาว ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนสีกี่ดาวครับเดี๋ยวเราเจอกัน อยากเจอพวกนักแข่งนะครับ